คาราบาวครับรอบที่สามอาร์เซนอลบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดจะรอดหรือจะร่วงติดตามกันในการวิเคราะห์วันนี้นะครับอย่าลืมครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยนะครับเรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับแล้วก็กับ บี ควาย เอส นะครับอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์นะครับรวมไปถึงเคสหรือว่า power supply ก็ฝากไว้กันกับ บี ควาย เอส นะครับเดี๋ยวตุลาคมนี้เจอกันแน่นอนนะครับมาสลับมาเป็นอีกหนึ่งฟุตบอลถ้วยครับเป็นถ้วยที่ก็ต้องบอกว่าเป็นถ้วยเล็กที่สุดของฟุตบอลอังกฤษครับฟุตบอลลีกครับหรือว่าคาราบาวคัพนะครับในรอบที่สามก็จะเป็นรอบแรกครับที่ทีมที่ไปเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปลงทำการแข่งขันนะครับซึ่งอาร์เซนอลก็ต้องลงทำการแข่งขันในรอบนี้การจับสลากมาก็ต้องใช้คำว่า เจอกับงานนะไม่เบาเลยทีเดียวครับเพราะว่าต้องไปเยือนทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมที่ก็เล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยกันเองนะครับก็ถือว่าจริงมีทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพมีทีมจากลีกวันอะไรมากมายแต่ดันไม่เจอครับถือว่าโอ้โหใครจับฉลากก็จับมือดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็เกมนี้ครับมาดูความพร้อมมาหน่อย แน่นอนละครับด้วยความที่เป็นเกมในฟุตบอลถ้วยที่เล็กที่สุดหลายๆ ครั้งหลายๆทีมก็จะส่งผู้เล่นตัวสำรองลงเยอะนะครับอาร์เซนอลเอง ก็ทำแบบนั้นนะครับโดยเฉพาะกับปัญหาของทีมที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เพราะว่าตัวผู้เล่นตัวหลักนั่นมีปัญหาการบาดเจ็บกันหลายคนนะครับอาร์เซนอลมีข่าวร้าย ต่อเนื่องมาจากเกม พรีเมียร์ลีกนะครับเพราะว่าผู้เล่นอย่างเดแคนไรส์มีปัญหาการบาดเจ็บบุคโยซาก้าเป็นอีกคนหนึ่งที่ก็เจ็บในช่วงท้ายนะครับดังนั้นดูแล้วผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บจากเกมนัดล่าสุดเนี่ยเชื่อว่าวันนี้ก็คงจะไม่มีส่วนร่วมกับทีมนะครับไหนจะรวมไปถึงคนที่เจ็บไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็ยังไม่มีใครหายกลับมาได้นะครับไล่กันตั้งแต่เลโนทรอสซารวมไปถึงโทมัสปาเตก็ยังไม่พร้อมในเกมวันนี้นะครับแล้วการให้สัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าก็น่าสนใจด้วย อาร์เตต้าเนี่ยบอกชัดเจนนะครับว่ามีผู้เล่นของอาร์เซนอลหลายๆคนที่ต้องการเวลาที่จะลงเล่นดังนั้น ถ้าเราจะมองถึงรายการที่เหมาะสมที่จะให้โอกาสกับผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้ลงสนามเท่าไหร่ลงเล่นผมว่ารายการนี้คือรายการที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้แน่นอนแล้วครับ rotation แน่นอนแล้วก็มีผู้เล่นหลายๆคนที่จะได้โอกาสสลับลงมานะครับผู้รักษาประตูหลังจากที่ดาวิดรายาเล่นเป็นตัวจริงก็คงจะต้องสลับมาให้โอกาสอารอนแรมสเดลบ้างนะครับจะได้กลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้อีกนัดหนึ่งส่วนแนวรับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เซดิกซัวเรส คีวีออรวมไปถึงผู้เล่นอย่างโทมิยาสึมีโอกาสที่จะลงเล่นนะครับก็ไม่แน่ผมมองว่าอาจจะมีตัวหลักสักคนหนึ่งมาประคองให้นะครับไม่เป็นกาเบรียลก็เป็นซาลิบาที่จะลงมาเป็นแกนหลักให้หนึ่งคนส่วนตรงกลางเนี่ยเมื่อไม่มีทั้งโทมัสปาเตไม่มีทั้งเดคแคนไรส์แน่นอนแหละว่าจอร์จินโญ่จะได้ลงเล่นต่อเนื่องนะครับคนที่เล่นร่วมกับจอร์จินโญ่เนี่ยผมยังมองชื่อของไคฮาแวตได้เล่นก่อนนะครับไคฮาแวตน่าจะเป็นตัวจริงแล้วก็ฟาเบโอวิเอร่าเนี่ยก็จะลงไปเล่นในตำแหน่งตัวรุกแทนที่ของมาร์ตินโอเดการ์ดขณะที่เอมีสมิธโร อาลิสเนลสันแล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียผมว่าพวกนี้ก็น่าจะได้ลงต่อเนื่องนะครับแต่ยังมองถึงตัวสำรอง ตัวสำรองผมมองว่าผู้เล่นที่เป็นแกนหลักไม่ว่าจะเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดอาจจะรวมไปถึงกาเบรียลเชซุสรวมไปถึงคนอื่นๆที่สภาพร่างกายสมบูรณ์เนี่ยผมว่าก็ก็น่าจะมีชื่อนะครับในซุ้มม้านั่งสำรองเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อมันถึงจังหวะที่เกมมันไม่ดีหรือว่าต้องใช้ในช่วงท้ายเนี่ยก็มีโอกาสที่ต้องเอาลงสนามเหมือนกันนะครับไปดูเบรนท์ฟอร์ดกันหน่อยนะเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์เพิ่งจะแพ้มาสองเกมติดนะครับไม่ชนะมาแล้วสามเกมติดรอบแรกเนี่ยขออภัยเบรนท์ฟอร์ดที่เล่นในรายการนี้คือรอบสองเลยนะครับเบรนท์ฟอร์ดในรอบที่สองเนี่ยก็ กว่าจะเอาชนะทีมเล็กๆอย่างนิวพอร์ตคันทรี ได้ในการบุกไปเยือนทีมจากลีกทูเนี่ยต้องรอไปจนถึงช่วงยิงจุดโทษนะครับรายการนี้บอกก่อนเก้าสิบนาทีถ้าไม่รู้เรื่องก็ไม่ต่อเวลานะครับยิงลูกโทษที่จุดโทษเลยก็ เราเห็นกันตั้งแต่เกมแรกแล้วแหละว่าเบรนท์ฟอร์ดเองก็คล้ายๆกับอาร์เซนอลนะครับส่งสำรองลงเล่นเยอะแต่ประเด็นสำคัญของเบรนท์ฟอร์ดในช่วงหลังนะครับเราต้องมาดูตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดถ้านับทุกรายการห้าเกมหลังสุดถ้าผมไม่นับไอเกมที่ชนะจุดโทษนิวพอร์ตคันทรีเนี่ยห้าเกมหลังสุดเบรนท์ฟอร์ดไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการเสมอสามแล้วก็สองเกมล่าสุดแพ้ตรงนี้ก็ทำให้สถานการณ์ของเบรนท์ฟอร์ดอาจจะต้องเอาจริงเอาจังมากขึ้นในรายการนี้นะครับผู้เล่น มีปัญหาอยู่เล็กน้อยตรงในเกมล่าสุดเนี่ยผู้เล่นในแผงเกมรุกอย่างชาเด้มีปัญหาการบาดเจ็บอันนั้นก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับผมยังมองว่า ตัวหลักที่จะลงเล่นก็คงจะเป็นกองหน้าดาวรุ่งอย่างโอลาเคียเบ้นะครับเด็กวัยแค่สิบเก้าปีนี้จะได้เล่น แล้วก็มีเจ้าหนูเคเลวิสพอตเตอร์ที่นัดที่แล้วได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็น่าจะได้เล่นส่วนแผงเกมรุกอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นเอมบูโมนะครับที่ต้องเอามาแบกหน่อยแต่ว่าตัวตรงกลางเนี่ยเขามีตัวให้เลือกเยอะนะครับอาจจะขาดพวกจอชดาซิวาไปแต่ว่าดัมสการ์ดก็มีโอกาสรวมไปถึงผู้เล่นอย่างแมทเทียสแยนเซ่นแนวรับเขามีให้เลือกหลายคนอยู่แล้วอาจจะมีตัวหลักที่เจ็บไปก็คือ ริโก้เฮนรี่นะครับแต่ว่าพวก นาธานคอลลินส์รวมไปถึงอาเยอร์ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาสตาร์ทในเกมนี้ก็ถือว่าการจัดทัพ อาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดผมว่าส่งผู้เล่นชุดสองตัวหลักลงมาประมาณสัก สามสี่ คนบ้างบางตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วผมยังมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเองตัวที่เล่นบ่อยๆยังอาจจะเป็นรองอาร์เซนอลเพราะอาร์เซนอลเองช่วงหลังด้วยความที่ตัวมันเจ็บเยอะไอตัวที่เล่นบ่อยมันก็เราก็ได้เห็นนะถูกไหมพวกสมิธโลช่วงหลังก็ได้ลงสองเกมติดสำรองละลิสเนลสันก็ลงเป็นสำรองจอร์จินโยรวมไปถึงแนวรับอะไรแบบเนี้ยที่ก็หรือประตูยังเป็นแรมสเดลเลยอ่ะดังนั้นก็ก็ยังดูว่าดูว่านะครับว่าการจัดทัพของอาร์เซนอลยังดูเอาจริงเอาจังกว่าเบรนท์ฟอร์ดในเกมวันนี้นะ ถ้าเรามองไปที่ซีซั่นที่แล้วนะครับซีซั่นที่แล้วอาร์เซนอลตกรอบเร็วเลยนะอาร์เซนอลตกรอบตั้งแต่รอบที่สามเลยนะครับก็ตกรอบในรอบแรกที่ตัวเองลงเล่นอ่ะอาร์เซนอลในในซีซั่นที่แล้วนะครับมาจนถึงในซีซั่นนี้ อาร์เซนอลอ่ะผมย้อนกลับไปในซีซั่นที่แล้วที่อาร์เซนอลกระเด็นตกรอบก็ส่งผู้เล่นตัวสำรองลงเล่นแทบจะทุกขุมกำลังเลยนะอาร์เซนอลตกรอบในคราวที่แล้วเนี่ยแพ้ต่อไบรตันไป หนึ่งสาม นะครับแพ้คาบ้านณวันนั้นเนี่ยผู้เล่นตัวหลักที่ลงเล่นน่าจะมีแค่ซาลิบาคนเดียวที่เป็นตัวหลักในตอนนั้นนะครับประตูเปลี่ยน แนวรับก็มีโซเลสมีซาลิบามีโฮดิ้งมีเทียนี่กลางเอรินี่กับโลกอนกาอย่างเงี้ยมาควินยอสฟาบิโอวิเอราลิสเนลเซนหน้าบ้าน เอ็น เค ที ถือว่า สิบเอ็ด คนแรกที่ลงเนี่ยมีตัวจริงหลักๆจริงๆคราวที่แล้วนะเป็นแค่ซาลิบาคนเดียวด้วยซ้ำไปนั้นปีนี้จะจัดทัพดีกว่าปีที่แล้วนะครับก็ ดูจากภาพรวมต่างๆด้วยความที่การจัดทัพแบบนี้ที่ดูภาพรวมจะเป็นตัวหลักมากกว่าผมยังมองถึง ความจะลุ้นเข้ารอบของอาร์เซนอลได้นะครับการเยือนเบรนท์ฟอร์ดไม่ใช่ง่ายแหละทุกคนรู้แต่ตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลยังโอเคอยู่ที่จะจัดทัพวันนี้อันนั้นถ้ามองถึงการวิเคราะห์ต่างๆแล้วผมว่าน่าจะเอาเบรนท์ฟอร์ดอยู่คือในเวลาผมว่าไม่แพ้แหละและอาจจะไปยื้อกันถึงการดวลลูกโทษที่จุดโทษก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้วยรายการนี้แหมถ้าจะว่าไปตัวมันอยู่ครบๆแล้วเอาตัวสำรองลงเล่นผมว่ามันก็จะเป็นโอกาสให้ตัวสำรองได้มีเวทีเนาะเพราะจะไป rotation ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกมันคงทำไม่ได้ถูกไหมดังนั้นถ้วยนี้ก็เป็นถ้วยที่ผู้เล่นชุดสองน่าจะได้ลงเล่นดังนั้น ผมมองถึงโอกาสนะครับที่อาร์เซนอลต้องพยายามเข้ารอบให้ได้เพื่อโอกาสของผู้เล่นชุดสองที่จะได้ลงเล่นในรายการนี้อย่างน้อยผู้เล่นอย่างแรมสเดลผู้เล่นอย่างคีวีอออย่างโทมิยาสึอย่างจอร์จินโยอย่างเอมิลสมิธโรอย่าง เอ็นเคทีเองก็ตามหรือแม้กระทั่ง ลิสเนลสันเนี้ยเจ็ดคนแล้วเนี่ยที่มองถึงถ้วยเนี้ยที่เขาจะได้เล่นเพราะคิดดูถ้าตกรอบไปเจ็ดคนเนี้ยหาโอกาสลงยากมากนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นที่ผมมองว่ามันจะส่งออกมาถึงผู้เล่นอาร์เซนอลแล้วก็น่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับกับคุยกันก่อนเกมอาร์เซนอลที่จะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในฟุตบอลคาราบาวคัพไม่มีการถ่ายทอดสดกลับมายังบ้านเรานะครับก็หาทางส่องกันเอาเองนะครับวันนี้ผมวาวจารุวัฒน์ลาไปแล้วสวัสดีครับ